คำเตือน รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุขสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม อาจมีเนื้อหาและคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มาพบกับผมในช่องของสล็อตตามเคยเหมือนเดิมครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกมของค่าย PG กันครับพี่เสือ FortuneTiger ครับผม วันนี้ มาในทุน 300 มาดูกันครับวันนี้เสือจะดุไหมเสือจะแปลงร่างเหมือนเดิมหรือเปล่า มาเริ่มกันเลยครับไปสัก30 รอบยาวๆจ้า พี่เสือไปดิ จะโหดเปล่าพี่เสือวันนี้จะมาโหดเปล่า เสือ ไม่ได้30 รอบเน้นๆผ่านไปแล้ว
Nice.
9 รอบยังไม่ได้อะไร พี่เสือ เอาเรื่องว่าวันนี้ เอาเรื่องพี่เสือ วันนี้จะแปลงร่างไหม เสือว่ะเอางี้ได้อยู่ได้อยู่
Nice.
มันต้องโดนหน่อย ต้องมาหน่อยต้องมาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เสือไม่ใจร้ายขนาดนั้น
Yeah.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Nice.
หายไปในพริบตา30 รอบของผม <laughs> เหลือ7ไม่โดนนะ ต้องได้แล้วพี่เสือมันแตกง่ายอยู่ มาเป็นไงพูดปั๊บมาเลย ปั๊บมาเลย นี่ยัง
Nice.
ได้อยู่ยังได้อยู่ ไปไป ทอ
Yeah.
งเงิน นี่ เดียว ไป10 รอบ ต้องโดนเด็มต้องมาสิ มาอยู่มาอยู่ เสือเอาหน่อยเอาหน่อย ยากนะ ยากนะ ยากนะนะงี้
Nice.
ทุนแค่นี้เราก็สู้จ้า สู้หลังชนฝาอยู่แล้วจ้า เพื่อท่านผู้ชมจ้า
Nice.
ไป สัก10 รอบอีกสิ จะโหดขนาดไหนพี่เสือเนี่ย เอาเด้ หักเคียวเสือ เพื่อท่านผู้ชม เอาดิเอาดิ ต้องมาดิ เอามาอยู่มาอยู่ได้อยู่ยก นิดเดียว อุ้ยเหรียญ2เหรียญ โอ้ยเหรียญแนวตั้งทองใหญ่ หนึ่งเหรียญได้อยู่ ยก ยกไม่ถึง เทอร์โบดิ เทอร์โบสัก30รอบดิ ปัง ปังเฮ้ยมาว่ะ ได้ว่ะ ทองใหญ่ว่ะทองใหญ่ไปไป 60ได้อยู่ได้อยู่ ไป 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 สี่ ตาทำเองเลยทำไมไม่ให้คูณ10ไปพี่เสือ ส้มส้ม เอาเรื่องเอาเรื่องเอาอีก ยิ้มยิ้มหน้าแฉ่งเลยพี่เสือ อ้าวสวยอยู่ ได้ น่าจะมาเต็มเลยอะตะกี้
Nice.
ปั๊บปั๊บ ปั๊บ ได้ปั๊บ ปั๊บอุ้ยนิดเดียว เดียว ไปอีกต่ออีกทีสัก30รอบไปเทอร์โบเนี่ย
Yeah.
โอ้มองนิดเดียวเต็มแผงตะกี้ นี่ เสือโหดไปเปล่า โหดไปแล้วโอ้นิดเดียวสลับกันนี่เรียบร้อย2แถวเลย เอ้ย เสือดุว่ะ เสือดุว่ะ เดี๋ยวพานายพรานมาด้วยนะวันนี้ผมเอานายพรานมาด้วย เฮ้ยมาว่าทองมาล่ะเลียงเลียงเน้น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  บวกไปจ้า บวกไป60ค่อยๆเก็บครับท่านผู้ชมค่อยๆเก็บ เราอยากให้เสือรู้ตัวจ้า เราสะสม เต็มแผงกี้นะ สวยงามเลย โหดปิดเทอร์โบดีกว่า เพิ่ม bet ไปสัก30รอบไปดิมันจะโดนไหมมันจะโดนไหม เสือไอ้เสือ ได้ดิต้องได้สิ เอาเรื่องว่ะเอาเรื่อง อยากโดนว่าโดนเสือว่า ขยำเสือได้เปล่า มาแล้วบวกไปสิจ๊ะบวกไปสิ บวกไปร้อยบวกไปร้อย สวยๆทองใหญ่ทองใหญ่ เหรียญ อีกสองช่องไม่เต็มแผงแล้ว นิดเดียวนิดเดียว นี่ ไป ไอ้ โยนว่า โยนว่า โอ้ยส้มหนองแถวอีกแถวเดียวเองส้ม ไปไป ไม่คิดจะให้เลยเหรอที่ถือไว้คูณ10อ่ะพี่เสือ ขอสักรอบเลย เอ้ยโหดโหด หมดไปแล้ว ตาทำเองตลอดหน้าทำเองตลอด ใจร้ายเกินไปใจร้ายเกินไป ส้ม สองช่องอ่ะถ้าส้มเต็มนะ คูณไปเลยนะ ไปสิ30รอบ ยาวๆ ยาวๆมันต้องโดนหน่อย ทุนเราหายไปจะครึ่งนึงแล้วไป โอ้โหคุณ บวกไปบวกไป พูดเรื่องทุนหน่อยให้เลยนะพี่เสือ จะเต็มบวกไปบวกไป สวยจ้าสวยไป รางวัล super mega จ้า ไปไป ไปต่อกันต่อกัน คืนทุนแล้วท่านผู้ชม มีกำไรในตัวแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วจ้า มาแล้วมาแล้วลูกจ๋าโกโกวาที่หนูอยากได้ รอบที่แล้วโกโกวาบวกไปหมื่นกี่หมื่นอ่ะ 30,000ได้อ่ะ รอบนี้เอาหลักพันก็พอไหม คูณมา300เอา1,500บวกไหม ได้1,500บวกเนี่ย พออ่ะ ต้องไปเอ้ยมาว่าเป้าเรามาแล้วว่าบวกไปอีก100สวยสวยสวย มาว่ะ มา400แล้วท่านผู้ชมไปเราต้องไปต่อ ต้องให้ได้ดิ ค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บ แล้ว โอ้ย ไม่ได้ ไม่ได้อีกแล้ว
Yeah.
เอาเรื่องเอาเรื่อง เสือเอาเรื่อง โดนส้มนะ
Nice.
ได้เยอะส้ม ไป ไป ต่อเลย10 รอบ เสียมันโหดเสียมันโหด400แล้วลดลงมา
Nice.
เฮ้ยวันนี้เราจะได้ไหมท่านผู้ชม ผมบอกว่าอยากได้ 1,500 เอ้ามาแล้วมาแล้วมาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ถุงเงินถุงเงินมาแล้วแถวแรกแถวแรกแถวสองมาแล้วอีก2ช่องอีก2ช่อง สุดยอดจ้าพี่เสือสุดยอดหลังวันก้อนโตมาแล้ว <laughs> ไปต่อไปต่อหลังวันเมกา <laughs> โอ้ยท่านผู้ชมช่วงนี้นะมันหนักหน่วงอ่ะหนักหน่วง รางวัลซูเปอร์จ้า super mega บวกไปจ้า400มาแล้วมาแล้วมาแล้วลูกจ้าบวกไป800แล้วจ้า ครึ่งทางแล้วท่านผู้ชมเป้าเราครึ่งทางแล้ว เฮ้ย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 ถึงแน่ๆ 1,500ท่านผู้ชมถึงแน่ๆมาอย่างงี้พี่เสือเขาใจดี เชื่อผม
Nice.
พี่เสือใจดีหรือเปล่าเสือยิ้มไว้ยิ้มไว้ ไปตาม10 รอบยาวๆยาวๆพี่เสือ ไปโดนอยู่โดนอยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
Nice.
ได้อยู่ละได้อยู่ละ ไป ไป โดม
Yeah.
โอ้ยโอ้ยมันเลขมันตีกลับแล้วพี่เสือ ปล่อยมาหน่อยปล่อยมาหน่อยปล่อยของหน่อยสุดยอดบอกให้ปล่อยของก็ปล่อยจริงอ่ะโอ้โห พี่เสือมาว่าเอาเรื่องว่าเต้นกระดกเล็กเลย ช่องอีกช่องพี่เสืออีกช่องให้เด้อ เต็มเต็มคูณไปจ้าคูณสี่ไปจ้า สวยอยู่สวยอยู่ รางวัลไปเงินรางวัลไปจ้าท่านผู้ชมเงินรางวัลเมกา สวยงามจ้า super mega จ้า สวยสวย บวกไปจ้าบวกไป พันแล้วพันแล้วเอ้ยอีก500ท่านผู้ชมอีก500จะได้ไหม มันต้องมาดิวันนี้เรามาดีแล้ว ทางของเราชัดๆพี่เสือเนี่ยทางของเรา
Nice. Yeah.
ทางเราแล้วพี่เสือ เอาหน่อยเอาหน่อยใจต้องสู้เสือจ้า ใจมันต้องได้ สวยเอาบุกไป100เน้นเน้น100เน้นเน้น100เน้นเน้น เอาดิเอาดิ เสือใจดีว่าวันนี้เสือใจดีว่าพี่เสือส้มโอ้โหช่องเดียวอ่ะท่านผู้ชม ช่องเดียวคูณ10ไปอีกอ่ะพี่เสือนิดเดียว โอ้เสียดายเด้เสียดายเด้ นี่
Yeah.
เอ้ยเอ้ย ไป
Nice.
ส้มได้อยู่ส้มได้อยู่ที่ห้อยอ้าวอยู่ตัวอยู่
Nice.
ยก นิดเดียว เดียวเดียว
Yeah.
โอ้ยมาได้อยู่พันแล้วพันแล้ว
Nice.
พันแล้วเราลองไปต่อ10รอบไป แฉงถึงถึงถึง
Nice.
ต้องมาเลย มาแล้วมาแล้วเกินครึ่งทางแล้วท่านผู้ชมเกินครึ่งทางแล้ว ชอบใจฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะ
Yeah.
กำลังใจของผมชั้นดีเลยกับท่านผู้ชมที่ดูคลิปของผมเนี่ย มีเรี่ยวแรงทำคลิปต่อ ใครที่กดไลค์กด Subscribe แล้วยังไงผมฝากขอบคุณมากนะครับ
Nice.
ส้ม ไป
Yeah.
ไป บวกไปอีก10รอบไป ยาวๆยาวๆ ไปไป เริ่มโหดแล้วพี่เสือเริ่มโหดแล้วเหรอ โหดไปแล้วโหดไปแล้ว เฮ้ยเจอไม่เลียวไหมพี่เสือเอาไม่เลียวไหม ฟาดเสือฟาดเสือ <laughs> สู้มันได้แบบเนี้ย เฮ้ยเอาแต่ส้มหล่นมาเนี่ย มาทองนี้อยากได้ทองอ่ะ ทองหยกเงี้ยพี่เสือ โอ้ เอาไงต่อเนี่ยมันจะดูดกลับเนี่ยท่านผู้ชม ผมจะสู้ต่อดีไหม <laughs> เอาไงวะสู้เพื่อท่านผู้ชมแล้วกัน10รอบไปต่อไป เสือนี่ไอเสือไอ้ มาละมาละมาดิเอ้ยมาอีกแก
Nice. Yeah.
มาอีกดิ โอ้ย นี่เดียวกำลังมาท่านผู้ชมกำลังมาเพื่อท่านผู้ชมเสือเอาหน่อยไอ้เสือ เอาโยกจ้าบวกไปบวกไป เลขพันเราหายไปท่านผู้ชมเลขพันเราหายไป พี่เสือปล่อยมาดิเลขพันนะเลขพันนะ เฮ้ยปิ้งเรียบร้อยสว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 ยอยู่สวยอยู่เลขพัน <laughs> ไปต่อไปท่านผู้ชม10 รอบไป เอายังไม่ถึงเราต้องไปให้ถึงมาบวกมัน100จ้ะ100แล้ว100แล้ว100แล้วท่านผู้ชมไป ต้องไปต่อไปต่อไปต่อ ไปต่อจ้า สวยจ้าบวกไป เอาเรื่อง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 กับเสือได้อยู่วันไหน เสือได้อยู่ได้อยู่ เสือเขามีของว่ะเสือมีของ เต็มเต็มส้มอีก2 ช่อง วันนี้ส้มจะโดนเต็มแผงหลายที่แล้วนะ ไม่โดนนะ 3-4 รอบแล้ว เสียดายอยู่ ไปบวกไปสิ10 รอบไป บวกแล้วมันต้องโหดสิบวกแล้วมันต้องโหด ต้องโหดหน่อย ไม่โหดไม่ได้นะพี่เสือเนี่ย ทำเข้มเอานะ ทำเข้มเอานะงั้นมันถึงเป้านะ นิดดีสักนิดดี พี่เสือเต้นโกโกวาไหมพี่เสือโกโกวานะ <laughs> รอบที่แล้วพอโกโกวา รอบนี้พี่เสือ สักนิดสักนิด10 รอบไป สักนิดสักนิด เร็ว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 เอาโดนหน่อยโดนหน่อยพี่เสือท้องนะ นะ นะ นะเริ่มหมุนกลับมาแล้วยังไม่เลขพันแล้วพี่เสือ มาเร็ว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 พี่เสือ มันนานไปแล้ว โดนเกินไปแล้ว ต้องให้ได้แล้วไป นี่เลข9ไปสัก10 รอบไปกลับมาเลข9แล้วพี่เสือ เลขพันผมอ่ะ เลขพันผม สวยสวย พี่เสือ เอาหน่อยเอาหน่อยโอ้ยดูดิมาแบบเลี้ยงไอ้ส้มโอ้ย2 ช่องอีกแล้วส้ม เฮ้ยไม่โดนส้มหล่นเลยวันเนี้ย เสือกินส้มไหมเสือ เสือไม่กินส้มอีกแหละ เสือ เอ้ไป30 รอบไปดิ10 รอบไม่โดนมันต้องสลับสับขาหรอกเสือ เสือกลัวเราหยุดเล่นนะ นี่8แล้วเอาเรื่องแล้ว เริ่มแล้วเสือเริ่มแล้ว เราต้องหานายพรานมือดีเข้ามาช่วย อยากเจอไหมนายพรานอ่ะพี่เสือ เสือประเภทไหนเนี่ยเสือโคร่งอ่ะ ถ้าเป็นเสือดำนะ มีตัวช่วยอ่ะ <laughs> ไม่เอาไม่เอา อย่าไปยุ่งกับเขา ยุ่งไม่ได้ย่ะ เราไม่ฆ่าครับเราไม่ฆ่าเรามาเลี้ยง
Nice.
เสือครับเลี้ยงเสือ ให้เสือเลี้ยงด้วยนะเสือเลี้ยงผมหน่อยเสือ เราเป็นเพื่อนกันนะ ญาติกันกับแมวไหม <laughs> ไปเร็วเร็วเอาหน่อยจ้าเอาหน่อยเหลือ700แล้ว
Nice.
เลขพันผม เลขพันผมไปกับพี่เสือเหรอ โอ้ยยิ้มหน้าแฉ่งอยู่ได้จัดมาหน่อยจัดมาหน่อย เน้นเน้นเน้นทีเดียวอ่ะทีเดียวอ่ะทีเดียวจอดอ่ะ ทีเดียวจอดจอดสนิทจอดสนิทตอนเนี้ย จอดสนิทเลยเลข6แล้ว แย่แล้วท่านผู้ชม พันหายไม่พอ ลดลงเกินครึ่งลดลงครึ่งหนึ่งแล้วโอ้ย มันต้องมาหน่อยดิ โอ้คิดยากเลยเอาท่านผู้ชมไปต่อ10รอบไปดิ ต้องให้ดิพี่เสือ ไปยกไป ไป50มาดิมาดิ มาหน่อยมาหน่อยอีเอ็กกากบาทเลย โอ้ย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 ยก ไปยังดียังดียังดีได้อยู่ได้อยู่ ไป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 โอ้ยสวยจ้าพี่เสือมาแล้วมาแล้วคูณ10คูณ10มา แต่ยังแถวแรกอะไรยังแถวแรกไปอีก3ช่องอีก3ช่อง3ช่องอีกช่องหนึ่งพี่เสือช่องเดียวช่องเดียวสวยงามเน้นเน้นจ้าคูณไป10โอ้ท่านผู้ชมมาแล้วว่ะกลับมาแล้วกลับมาแล้ว คืนชีพจ้าคืนชีพโอ้โห สุดยอดรางวัล super mega จ้า บวกไป800 800สวยงามจ้าคูณไป สวยๆจ้าบวก800จ้า มาว่าถึงยังโอ้โหยังไม่ถึง โอ้ย1,500เหมือนที่บอกท่านผู้ชมไว้แล้วใกล้แล้วพี่เสือ ใกล้แล้วนี่มันต้องไปอ่ะ ไอ้ ได้ว่า 1,500แล้วท่านผู้ชม จะหยุดแค่นี้ไหม ไอ้ ถ้าเพื่อท่านผู้ชมอะมันต้องเอาอีกสักรอบดิ10รอบดิ เพื่อท่านผู้ชมไปมัน1,500ไป โลภแล้ว โลภแล้ว ขอโดนเน้นๆอีกสักทีหนึ่งอ่ะท่านผู้ชม มัน 1,500 มันถึงแล้วแต่ใจเราไปต่อ จะไปต่อมันจะได้เท่าไหร่โอ้โห
Nice.
ไม่โดนเลย เอาหน่อยเอาหน่อยเสือเอาหน่อย โอ้ยนอนอ อ่ะ
Yeah.
ไปต่อ บวกไปเบ็ดไปสัก10 รอบอ่ะ ไป อู้มันต้องเพิ่มไหม ใจดีสู้เสือจ้า
Nice.
สู้ได้ไหมใจฉันเนี่ย ได้พอหรือเปล่า
Nice.
ไป อุ้ยเอาเรื่องว่ะเสือเอาเรื่องว่ะ โหดอยู่นะมันโหดอยู่นะ เสือ โอ้โหเริ่มแล้วเริ่มตีกลับแล้วท่านผู้ชมเริ่มตีกลับแล้ว แต่เราต้องไปสู้ต่อ10 รอบไป เอาดิเราหมดไปแล้ว เพิ่มต่อ ใจใหญ่จ้า ใจใหญ่จ้ามาทีเดียวเน้นๆพอเลยทีเดียว เร็วๆ เสือทีเดียว พันแล้วโอ้โห หายไปไวเร็วกว่าเดิมอีกทีเนี้ย <laughs> สู้จ้าสู้จ้า ใจฉันสู้จ้า เอาดิเอาดิมา มา มา ไม่โดน ตายแล้วตายแล้วบวกไปอีกดิเอาดิ50เป็น50ไปอีก10 รอบขอทีเดียวเร็วเร็วเสือทีเดียว ถ้าได้ถ้าโดนไอ้อึ้งเอา เอาเอาเอาดิเพราะความโลภของเราเองจ้าท่านผู้ชม แต่คลิปมัน เอ้ยมาทองบวกทองไป บวกทองไป มาจ้าบวกไป 1,000 เน้นๆจ้า โอ้พอแล้วครับท่านผู้ชม6 รอบนี้สุดท้ายพอได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นไม่โลภแล้วเอ้ยไป ไปนี่แน่ก็อยู่ในคอนเซปต์อ่ะ 1,500 อยู่ท่านผู้ชม บวกอยู่บวกอยู่เอ้ยมัน9ได้อยู่ได้อยู่ อ๋อจบ พอแค่นี้ครับโอเค วันนี้เราจบที่ 1,700 ครับเกือบ 1,800 ใครที่ชมคลิปมาถึงตอนนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่สำคัญฝากกดไลค์กด subscribe และกดแชร์พร้อมกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยครับ วันนี้ขอขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ